นะครับต่อไปไปที่ตัวที่เป็น segmental box girder นะครับ ตัว segmental box girder เนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วย LG เช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัว เงื่อนไขของตัว segment เนี่ยมันยกของที่เป็นชิ้นกลมๆอย่างเงี้ย กับยกของยาวๆเนี่ย ยกของกลมๆมันจะง่ายกว่า เราหยิบหยิบเดียวนะครับ วิธีการ philosophy ในการออกแบบ concept มันจะ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ อันนี้ก็เป็นรูป โรงหล่อของที่เซคอนนะอันนี้เป็นรูปตัว launcher งาน PPL นะครับรถไฟฟ้าสายสีม่วง อันนี้รูปนะรถไฟฟ้าสายสีม่วง นะครับ ก็ไอ้ระบบที่เราใช้เนี่ยมันเป็น span by span erection นะครับ แล้วก็เราใช้วิธีการผลิต segment เนี่ยเรียกว่าเป็น short line casting method ก็คือเราหล่อ segment ทีละก้อนนะครับ หล่อเป็นก้อนหนึ่งก่อนก้อนแรกครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาให้ตัวที่ติดกันเป็นแบบ แล้วเราก็เทเป็นตัวที่เป็นฝ่ามือผมเนี่ยลงไป แล้วก็เลื่อนดีดออกไปเรื่อยๆ ซึ่งในตรงเนี้ยเราจะต้องมี segment production ตรงเนี้ยเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า geometry control ก็คือว่าเราอะ หล่อ segment ที่ local coordinate พูดง่ายๆคือ เราหล่อ segment ที่บ้านเรา แต่เราต้องเอา segment เนี่ยไปติดตั้ง ที่ถนนหน้าบ้านเรา คำถามคือเรารู้ได้ไงว่า หล่อแล้วอะมันจะถูกต้อง100%ซึ่งไม่มีทางนะครับ หล่อมันเกิด error เสมอ เราต้องรู้ว่า error ที่เกิดเกิดยังไง และคำนวณ error ยังไง เพื่อให้ ตัวต่อไปมันเป็นตัวแก้ไข กระบวนการนี้เรียกว่า geometry control นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวที่คุมค่า north north east azimuth ของตัวระนาบ segment ด้านบนนะครับหลักๆ เราก็จะใช้ 4 หมุดด้วยกัน หมุดระดับ 4 หมุด 1 2 3 4 แล้วก็หมุดที่ใช้ control line อีก 2 หมุด ซึ่งเราจะใช้ในการตั้งค่าที่ตัว mat cast นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า wet cast คือตัวที่กำลังจะเท ด้านนี้คือ fixed bulkhead ก็คือแบบหน้าแบบมันเนี่ย formwork นะครับ อันนี้ตัวที่ยังไม่เทที่อยู่ในโมเนี่ย เราเรียกมันว่า wet cast ไอตัวที่เราสามารถปรับตั้งมันได้เรียกว่า mat cast นะครับ ซึ่งก่อนที่จะทำไอเรื่องพวกนี้เราจะต้องเอา route line alignment ค่า alignment ของตัวสะพานเนี่ยมาทำเพื่อจะจัด layout ของ deck bridge ของ bridge deck ทั้งหมดออกมา แล้วก็มาหั่น span ให้มันเป็นก้อนๆเป็นก้อน segment จริงๆอ่ะ แล้วเราก็ทำเรียกว่าค่า design theoretical design ของตัว alignment data ตัวเนี้ยหลังจากนั้นตอนที่เราหล่อเสร็จเนี่ยเราจะเรียกมันว่าค่า as cast data คือค่าที่มันหล่อแล้วจริงๆ ซึ่งมันจะ error ไปจาก span เนี่ยแหละแต่เราก็ต้องมาจัดให้มันอยู่ได้ใน error ตามที่เขากำหนดไว้นะอันนี้เป็นตัวอย่างของค่า span layout นะใน span layout หนึ่ง span เนี่ยมันก็จะให้มา อันนี้เป็นงานที่ ศรีรัตน์ก็จะให้ค่าหมุดมา ค่า NEZ ของหมุดแต่ละชุดมาครับตรงกลางก็จะให้ค่าเพื่อนอย่างน้อยเราต้องคำนวณมุม azimuth ได้ นะครับคำนวณ elevation ที่แตกต่าง แล้วเราก็จะสามารถหาได้ว่าเอ้เราจะต้องหล่อชิ้น segment ให้มันเป็นยังไง นะครับอันนี้ให้มาดูไอ้ตัว launching component นะไอ้ตัว overhead girder ก็จะมี main girder สีส้มเนี่ยมี launching wagon ที่ผมเรียกคือตัวขับเคลื่อน ให้ launcher เดินไปด้านหน้าด้านหลังในพวกนี้นะครับ มี launching support หรือเรียกว่า LCB มี segment suspension beam ซึ่งจริงๆก็ศัพท์ก็เรียกว่า spreader beam คานที่มันจะ ยึด top อยู่บนตัว segment นะเพื่อให้ตัว winch สามารถจับได้ให้ตัว launcher สามารถจับได้นะครับ มี tension bar นะครับแล้วมี gantry crane หรือ winch อยู่ด้านบนเอาไว้สำหรับยก อันนี้คือตัวชุด overhead gantry อีกอันหนึ่งก็เป็น underslung นะครับ underslung ก็มี launcher ตัว main girder นี่เป็นตัว pier bracket สำหรับเป็น support ให้ตัว underslung อยู่ มี sizing platform ครับแล้วก็มีตัว segment loader อุปกรณ์น้อยมากครับ underslung แต่ก็ใช้งานได้น้อยมากเช่นกันนะ เพราะว่ามันเหมาะกับทางตรงยาวๆมากๆอ่ะแต่ว่าทางโค้งไม่ work นะครับแล้วก็พอเราใช้ระบบ underslung เนี่ย เราต้องเอา segment เนี่ย support ช่วงปีกอะลง ไปบน nose ซึ่งการที่ support ช่วงปีกเนี่ยมันจะทำให้ ไอ้ stress มิว stress ของ ตรงใต้รักแร้ใน segment อาจจะเกิน เพราะว่าน้ำหนักมันไปกดตรงกลางก็อาจจะต้องดูว่าเหล็กเสริมพอไหมจะต้องไปเสริมแรง เสริมเหล็กเสริมเพิ่มเพื่อป้องกันรอย crack ที่จะเกิดนะครับ มาดูตัว launcher concept ออกแบบ เมื่อกี้ตัว I-girder เราพูดถึงว่า modify ยังไง อันนี้ผมเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น new design แล้วกัน มันก็ทำขึ้นมาใหม่ ครับอันนี้ก็จะมีส่วนที่เป็น main girder สีเขียว body แล้วก็ซ้ายแล้วก็หน้าหลังคือส่วนที่เป็น nose อันนี้คือขั้นตอนในการที่เราจะออกแบบ launcher สักตัวหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้อง study ตัว bridge characteristic ของมันก่อนก็มี alignment profile แล้วก็ concept ของ span layout นะครับ ว่า จะหั่น span layout แบบไหน ทั้งโครงการมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ต้องมา draft ตัว concept ของ erection kinematic สำหรับ typical span arrangement นะเพราะจริงๆในงานออกแบบตัว elevated structure สะพานทางยกระดับเนี่ยมันไม่ได้ว่าทุก span จะเท่ากันหมดเป็น typical นะมันต้องมีส่วนที่มีงาน utility ข้างล่างต้องออกแบบหลบสะพานข้ามแยกเนี้ยซึ่งมันจะทำให้ span มัน vary แต่ว่าเราอ่ะจะทำ base kinematic ก็คือ base ทิศทางการเดิน launcher เนี่ย ในรูปแบบของ typical span ขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเราค่อยไปแก้ปัญหาว่าเป็นไงบ้างเพราะว่า typical span คือ span ที่ใช้มากที่สุดในโครงการ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะระบบเนี้ย span ที่เหมาะสมแล้ว optimum น่ะมันจะอยู่แถวๆถ้าเป็น simple span ก็ประมาณไม่เกิน 40 เมตรนี่โอเคละไม่งั้นบล็อกมันจะหนักมาก นะพอมันบอลหนักมากๆมันก็ไม่ work นะเพราะจริงๆแล้วอ่ะ โครงสร้างทุกอย่างเนี่ยเราออกแบบเนี่ยรับ carry dead load เนี่ยยิ่งเรารีด dead load ได้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่ง optimum นะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็ต้องมาดูไอตัว เราก็ต้องมา simplify จำลองในตัว launcher ของเราว่าเราใช้ launcher เป็นรูปแบบของ girder เป็น space truss หรือว่าเป็นอะไร นะครับหลังจากนั้นก็ทำ drawing fabrication detail นะครับแล้วก็จริงๆ อย่างของเราทุกตัวที่ผมออกแบบก็จะส่ง third party ให้เช็คดีไซน์ด้วย นะครับให้มี third party engineer เข้ามาช่วยเช็คดีไซน์ว่าที่เราคิดเป็นยังไง แล้วที่เขามองเป็นยังไง ก็พอมัน meeting กัน detail ทุกอย่างเช็คหมดเราก็เริ่ม fabricate ตัว launcher นะครับ อันนี้ให้ดูตัว criteria ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง steel หน่อยๆนะครับ อย่างตัวนี้เป็นผมออกแบบให้มันเป็นคานเหล็กรูปกล่องนะเป็น box girder เลย ก็ตัว structural steel ผมจะใช้ A572 GR60 นะครับ แล้วก็มี connecting รอยต่อผมอะหลักๆ คือผมใช้เป็น high tensile bar หรือ stressing bar นะครับ ในการรับแรง แล้วก็ใช้ตัวเหล็กเพลาเหล็กแข็ง นะชุบแข็งแบบ S45C เป็นตัว รับแรงเฉือนนะครับ แล้วก็มีใช้ welding electrode เป็น E70 นะ design code ก็ตามนี้นะครับ อันนี้รูปด้านขวาเนี่ยให้ดู load case จริงๆคือ อันเนี้ย step ทั้งหมดที่เขียนมาเนี่ยเราทำมาจากการเขียนในตัว launching kinematic เบื้องต้นเนี่ย แล้วเราก็มาวางว่า step มีอะไรบ้าง ก็จะมีหนึ่ง erection gantry installation loading segment นะครับ lifting segment installation lowering segment นะ move gantry to แต่ละ position นะครับ set up bracket remove bracket cantilever to ทีนี้ง่ายๆเลย launcher เนี่ย ถ้าเป็นระบบ I girder เนี่ย launcher มันจะหิ้ว I girder แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือทั้ง span เนี่ย roadway สมมติ roadway สักสองเลนไปกลับที่ D10เนี่ย มันจะไม่ได้หิ้วทั้ง span มันจะหิ้ว I girder ตัวเดียว I girder ตัวเดียว อย่างมากก็80ตัน แต่ถ้าเป็น segmental girder ไม่ใช่นะครับ launcher มันต้องหิ้ว carry segment ทั้ง span โดยส่วนใหญ่ D2 ก็ span ไม่เกิน 40 เมตรเนี่ย segment อย่างเดียวก็หนักไปเกือบ600 ตันละ แต่เพราะฉะนั้น max capacity ของสองอันนั้นไม่เหมือนกันนะ critical ของ ของ I girder จะอยู่ที่ stage ตอน launching ไม่ได้อยู่ stage ตอน lifting นะครับแต่ส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันมีสองอย่าง stability อ่ะจะต้องเช็คที่ stage launching ถ้าเป็นตัว box girder แต่ถ้าเป็น maximum capacity อ่ะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นตอนที่เรา carry ไอ้ตัว full span นะครับแล้วมันจะมีวิเรื่อง lowering เรื่องอีกซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยมาก อันนี้ก็ให้ดูนะครับส่วนนี้ก็เป็น section property ของ main girder ที่เราทำ draft ก่อนเนี่ยคือเราง่ายๆเราต้องทำ design concept เราขึ้นมาก่อน ผมออกแบบให้มันยังไม่เป็น deep beam นะยังไม่เป็นคานประกอบคุณสมบัติถ้าเช็ค H ส่วน TW ออกมาเนี่ยจะยังเป็น beam อยู่ ยังไม่ได้เป็นคานประกอบซะทีเดียว ใกล้ๆเกือบจะเป็นแล้ว แต่ว่าในการออกแบบเราเราก็เช็คไอ้ตัว TFA model มันก็คือ tension free action นะครับของ plate แล้วเราก็ไปเช็ค localize มันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น draft ตัวดีไซน์ที่เราทำนะครับ นี่ก็เป็น stage ให้ดูแต่ละ stage นะครับ stage 3ตอนที่ launching span เนี่ยยก load นะครับ ก็จะต้องสรุป summary load case แต่ละ load case มา stage 8นี่คือ stage ตอน launching เห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็น cantilever คานยื่นออกไป ซึ่งจริงๆก่อนจะมาถึงตรงเนี้ยมันต้องยื่นมาสุดเลยแล้วขายังไม่แตะ มันก็จะกลายเป็นสภาพที่มันเป็น cantilever ถ้ามัน instability ก็คือหัวขมำไอ้ขาด้านนี้ก็ยกขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์เราจะมีต้องถ่วง winch ไว้เพื่อกดไม่ให้ขามันตกอะไรพวกนี้ load winch ก็ต้องใส่ไปตลอดอะไรพวกนี้นะครับเพื่อจะวิเคราะห์ว่า reaction ที่ support มันยังเป็นตามที่เราต้องการอยู่นะครับอันนี้ก็ดู summary เป็นตัวอย่าง summary ตัว IC result ดูเนี่ย launching span 40 เมตรดู 40 เมตร แล้วก็ทำมาเป็นไงมี launching จาก span สั้น เพราะว่าพอ span สั้นอ่ะไอ้ข้างหน้ามันก็จะ cantilever มากกว่าปกติ เพราะว่า launcher เรายาว สมมติมันต้อง erection span 40 40 ติดกันเนี้ยหมายความว่าหัวเสามันคือ 80 เมตรถูกไหมครับพอเผื่อระยะทุกอย่างมา launcher เนี่ยมันต้องยาวอย่างน้อย govern ประมาณ 95 เมตรมัน90 เมตรขึ้นไปถึงโอเคนะครับ ทีนี้เราก็เอาตัว summary ของแต่ละอันเนี่ยมาเป็นตัวออกแบบนะอันนี้เราก็ทำเช็คตัว plate girder design load ที่ใช้เนี่ยเราใช้เป็น allowable stress นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าอันนี้เนื่องจากว่าถ้าเราใช้เป็น LRFD เนี่ยมันจะยอมให้ structure มันเสียรูปได้เยอะนะครับ เราใช้ allowable stress เลยเพราะเนื่องจากว่าโครงสร้าง launcher เราใช้ซ้ำมันไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องการให้ stress ที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานมันสูงมากเกินไป เพราะว่ามันจะเป็นกึ่ง cyclic load ที่มันต้องทำซ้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 ำไปเรื่อยส่วนที่เป็น localize ที่ต้องรับแรงเป็น concentrate load มันก็จะมีอยู่ของมันเองนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยออกแบบให้มันเป็น working stress design ทั้งหมดเลยนะเพราะเราจะใช้มันซ้ำไปแล้วเราต้องมา witness สภาพมันด้วยเดี๋ยวก็จะมีในส่วนที่เป็นของ witness หน้างานให้ดูด้วยนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นตัวพวกไอตัวดีไซน์ของ Bottom member ส่วนที่มันจะต้องเป็น concentrate load ที่ต้อง add stiffener หรือว่าวิเคราะห์ส่วน localize เป็นพิเศษพวกนี้เป็นตัวอย่างให้ดู นะครับก็เช็คตามโค้ดที่มี รวมถึงเราต้องเช็คในส่วนที่เป็น stability ทำ FEM analysis ด้วยนะครับ หนึ่งเช็ค dynamic response นะครับที่ แต่ละ stage เช็ค local buckling เพราะว่าเพจมันบางมากนะครับในแต่ละโซนที่มันต้องเกิด อันนี้เราเช็ค modal ก็คือเช็คตอนที่มันเนื่องจาก launcher มีการเคลื่อนที่ครับ stage ที่ยืนสอง support stage ที่ cantilever เนี่ย แน่นอน buoyancy มันไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็เราอยู่ในสภาพเปิดโล่ง มีทั้งเครื่องจักรที่มันสั่นทำงาน แล้วก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องไม่เกิด resonance หรือสั่นพ้องที่ทำให้ structure เกิดอันตรายหรือเสีย stability ไอ้ fail ด้วยแรงคือไม่มี แต่เราห่วงที่สุดคือเรื่อง stability ของมัน นะครับ อันนี้เราต้องเช็คทั้งหมด นี่ให้ดูรูปหน้างานจริงนะครับ อันนี้เป็นรูปของตัวนี่อย่างตัวนี้เป็น Space Truss นะครับ อันนี้คือตัว roller support อันนี้ตัว LCB อันนี้ LSU Lowering Span Unit นะครับ พวกรถไฟฟ้าที่อยู่ในสถานีเนี่ย เขาจะออกแบบ span เป็น bar half joint เราต้องดึงก่อน ดึงทั้ง span บน launcher และหิ้วไว้ก่อน แล้วค่อยๆ lowering มันมาทั้ง span อีกทีหนึ่ง อันนี้ pier bracket แล้วก็ winch unit อันนี้ให้ดูการออกแบบ accessory ครับจริงๆ เราก็ทำจำลองด้วย by hand ขึ้นมาก่อนทั้งหมดเราค่อยไปทำ detail อันนี้เป็นอะไรก่อนการคำนวณตั้งแต่สมัย Airport Link นะครับ อย่างออกแบบไอ้ตัว roller support structure มันเร็ว load case ต่างๆเนี่ยเราก็มากำหนดเหมือนเมื่อกี้ครับเพียงแต่ว่าเราก็ by hand เช็คทุกอย่าง จริงๆ หลักการออกแบบพวก โครงสร้าง temporary นะครับ มันจะมี golden rule 3ข้อด้วยกันเนี่ยหนึ่งก็คือเร็ว สองรื้อประกอบง่ายนะครับ แล้วก็สามก็คือมันควรจะเป็น จริงๆ ไอ้สามข้อนี้ทั้งตัวทุกหมดอยู่ภายใต้ safety rule เลยคือต้อง safety เป็นหลักส่วนปลอดภัยต้องสูงสุดก่อน มันต้องเร็วทำงานได้เร็วนะครับไม่จุกจิก support มันควรจะน้อยๆดีที่สุดมันควรจะเป็น determinate structure นะครับ โครงสร้างที่พวกเนี้ยเป็น determinate structure มันจะสังเกตการ failure เราจะเข้าใจ load path characteristic ได้ง่าย แต่ถ้าเราใส่ยึดรั้ง support เยอะๆพวกนี้ซึ่งเป็น indeterminate มันจะทำให้ load path ที่เกิดขึ้นบางทีการที่หน้างานมันทำแล้วไม่ได้ตามแบบที่เราต้องการเนี่ยมันจะทำให้ assumption ของผู้ออกแบบเพี้ยนไปเยอะทางนี้ก็ต้องระวังอันนี้ก็เป็นแนะนำนะครับนี่เป็นการทำ load case ต่างๆ ที่เช็คให้ดูนะครับ ทีนี้ไอการก่อนที่เราจะทำงานเนี่ย stage ที่เราจะทำงานเนี่ยอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่ จริงๆ span แรกๆมันไม่ค่อยเกิดนะครับ มันจะไปเกิดหลังจากที่มันผ่านมาสักระยะ หนึ่งเพราะว่าทุกคนเริ่มเข้าสู่งาน routine ก่อนจะถึงวันหยุดยาว หลังวันหยุดยาว เนี่ยการของคนมันไม่ธรรมดาแล้วก็สร้างที่ทางผมเป็นคนสร้างให้คือก่อนที่ launcher จะขึ้นงานทั้งหมดมันต้องมีหนึ่งก็คือมี design calculation drawing นะ มี assembly method มี launching kinematic มี construction stage ของ substructure อันนี้สำคัญมากอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่า ผู้ออกแบบเขา concern สภาพที่ service state เขาไม่ได้ concern สภาพระหว่างก่อสร้าง เป็นหน้าที่เราซึ่งต้องคิดสภาพระหว่างก่อสร้างทั้งหมด ไม่ให้มันเกิดอันตรายหรือ harmful กับ permanent structure ต้องมี load transfer จาก launcher ที่มันถูกหิ้วจาก segment ที่มันถูกหิ้ว launcher เนี่ยอยู่ดีมันจะถ่าย load ไปที่ bearing เนี่ยมันจะต้องมีกรรมวิธีการที่ทำให้การถ่าย load จากที่มันหิ้วแยกตัวกัน มันต้อง assembly เป็น monolithic แล้วก็ถ่าย load ลงไปที่ box ไอ้พวกนี้มันมีศาสตร์ของมันอยู่นะในการถ่าย load แล้วก็ต้องมี launching กันต่อ test result นี่ก็คือตัวอย่างที่เราทำมาตัวนี้เป็น load transfer นะก็คืออันนี้เป็นอะไร load transfer อันนี้เป็นตัว lifting plan นะครับ ตัวแบบ drawing ของตัว launcher มันก็จะบอกน้ำหนักแต่ละชิ้นส่วนนะครับ spacing แต่ละจุดเนี่ยต้อง spacing เท่าไหร่อะไรยังไง ใส่ instrument อะไรบ้าง lifting lug จุดยกต่างๆ assembly เราจะยกตรงไหนอะไรยังไง รูปตัดของแต่ละ pier นะครับอย่างนี้มันได้เป็นงานที่สีเงินนะครับตำแหน่งวางเครนวงเครนพวกนี้ทั้งหมดนะครับ วางแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนวิธีการทำงานคุณต้องทำหมดสองคือตัว load transfer หลังจากที่ segment ทุกก้อนเนี่ยขึ้นไปครบแล้วเนี่ย เริ่มร้อย external tendon เนี่ย sequence ในการดึงดึงแล้วจะถ่าย load ยังไง เพื่อจะให้มันลงเข้าสู่ span ถ่าย load เข้าสู่ bearing เนี่ยไม่งั้นเพราะว่าเราดึงดึง segment แล้วดึงเนี่ยลวดมันเป็นอย่างเงี้ยพอดึงมันก็จะโก่งตรงกลางไอ้บาร์ที่มันอยู่ตรงหัว pier ใกล้ๆ segment ใกล้หัวเสามันก็โดนดึง มันก็จะรับแรงมากกว่าน้ำหนักปกติ เพราะมันชดเชยแรงของ prestress เข้าไปด้วย อันนี้ก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันต้องทำซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่า lifting hanging ดึง T3 เท่าไหร่ ดึง 50%แล้วต้องทำอะไรบ้างนะต้องมีการ lowering เหมือนอย่างเนี้ยเป็น continuous span นะครับ ระหว่างที่ span ยังติดตั้งไม่หมดเนี่ย บางจอยมันอ้าครับ เราต้องทำใส่ temporary PT bar force เข้าไปด้วย ไม่งั้นมันก็จะไม่สมบูรณ์ เพราะว่ามันจะครบ loop ได้ลวดทั้งหมดต้องครบ ถ้าเป็น full state แล้ว มีการใส่ track พวกแบบเขาออกแบบมาเนี่ย ถ้าเป็นรถไฟเนี่ย ข้างบน box มันจะมีไอตัว track slab คือ track bed ของตัวรางรถไฟ แล้วก็ไอตัว barrier นี่ไอพวกนี้เป็น superimposed dead load ที่มาใส่ ซึ่งมันจะทำให้โมเมนต์มันสมบูรณ์ตอนเขาวิเคราะห์แต่ว่าของเราเนี่ยระหว่างที่เราก่อสร้างเนี่ย load น้ำหนักกระทำมาไม่ครบอ่ะหมายความว่ามีโอกาสที่จอยบางจอยมันจะอ้าจอยที่มันอยู่ใกล้ๆ negative moment เนี่ยเราก็ต้องมาเช็คระหว่างก่อสร้างเฮ้ยถ้าเราดึงอย่างนี้แล้วมันอ้าไหมถ้าอ้ามันก็ไม่ได้นะมันเสียหาย เราก็ต้องปิดให้มัน conformity ไปหมดเพราะจริงๆแล้ว assumption ก็คือทุกจอยอ่ะมันต้องปิดหมดนะครับตอนเราก่อสร้างเนี่ยเรื่องพวกนี้ต้องทำเช็ครายละเอียดทั้งหมดที่เป็นรูปคือมันต้องทำการวิเคราะห์มา span 1 span 2 span 3นะต้องเช็คทั้งหมดนะว่าดึงลวดยังไงอะไรไงติดตั้งแบบไหนใช้วิธีอะไรในการทำงานนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของ report ตัว load test นะครับตั้งแต่ตัวนี้ fab ใหม่ครับพอเราขึ้น span แรกเราก็ทำ load test เนี่ยยกปุ๊บเราก็เอา third party มาติด instrument แล้วก็วัด test ดูค่า rebound index นะครับว่าหลังจากติดตั้งแล้วยกลงแล้ว สภาพของ launcher เป็นยังไง recovery index เป็นเท่าไหร่ ได้ ไหมเหลือ residual deformation เท่าไหร่อย่างเงี้ยยังเป็นไปตาม linear ไหมก็โอเคนะครับ recovery 1.85 ซึ่งทุกครั้งเราก็ทำแบบนี้ครับส่วนนี้เป็นตัวที่เรียกว่า ในระหว่างที่เราทำเสร็จเรียบร้อยของ span แรกแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย before operation เราก็ต้องทำนะครับมีก่อนที่จะติดตั้ง เราก็จะมีchecklist ว่าเราต้องเดินตรวจอะไรบ้าง ก็จะมี supervisor มี engineer แล้วก็มี third ของบริษัทเองก็คือนอกเหนือจาก consult ผู้ควบคุมงานเนี่ยของทางเราเองก็จะจัด third party เราซึ่งประกอบไปด้วย QC Mechanic แล้วก็ทางวิศวกรรมคือพวกแบบเข้าไปเดิน witness เช็คตลอด ก็จะมีเช็คก่อนติดตั้งนะครับ เช็คก่อน launching เช็คก่อน sliding นะครับนี่ก็เป็นให้รูปให้ดู stage ของมันนี่คือ stage ที่มัน launching เนี่ยมันใช้ตัว hydraulic เป็นตัวดัน อันนี้ span alignment profile check ก็ segment ครบเราก็จัดอันนี้ก็คือใส่ web joint สำหรับงานที่เขาออกแบบมาเป็น continuous span นะครับมี erection นี่กับ post tensioning work ซึ่งก็จะมี sub งาน post tensioning เข้ามาทำงานดำเนินการต่อไปนะครับ ก็สำหรับของผมก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ